ปับไหมแนวนั่นแนวนี่โบซวยเดือยยังสั้นยังซี่นะน่ะนเพจฟังแล้วในเพจน่ะในนามที่ม่เพจก็เป็นคนลาวอ่ายแทยนประเทศนะบยากให้ปับไหมจักคนพิษก็ยาให้คอยเว้าคอยบา,ยบานเอาเจ้าช่วยเหลือกระเจ้า เพื่อให้เป็นหน้าตาประเทศขาเจ้ากลับไปบ้านขาเจ้าข็าเจ้าคิดตําตำรวจเท่าดีคนเล่าถึงกับไอเทนโจนผ้ากันอ่อนวอนตำรวจเล่าเศร้าใดก็เศร้าสาอยาไปปั๊บไม้เงินนําหนักท่องเที่ยวไทยเลยหลังคนไทยกำลังเตือนกันยามาปัะเทศเล่ามานอนเพื่อนคนเล่าก็ยังถือตำรวจจับ คนไทยที่กําลังจะไปประเทศลาวนะครับคือต้องระวังนะครับว่าจะโดนตํารวจจับนะครับโดนตํำรวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับหลักหมื่นเลยนะครับ ซึ่งยังที่วกเฮาได้มีการรายงานมากกว่านานีเกี่ยวกับสภาพการประเด็นดราม่าทีโวพันเถิงการท่องเที่ยวเราเนื่องจากว่าม่ในระยะนี้กำลังมีกระแสการวิพากวิจารณต่อกับการท่องเที่ยวในประเทศลาวหลังจากที่ได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งไปจนถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ชี้วว่าเป็นอันหนึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเาาและจีุูแม้ล้วนแล้วก็มีหางเสียงปัญหาที่ไก่เคียงกันนั่นก็ ก็คือการมาเที่ยวประเทศลาวแบบปกติทั่วไปแต่อยู่ดีๆก็ถือเจนาทีตำรวจลาวปับไม้เงินยางโบมีต้นปลายสาเหตุที่ชัดเจนปับไม้เงินแล้วก็ไปโบมีการเ,กาเตือนหรือให้คําแนะนําเกี่ยวกับกฎหมายในการเดินทางในประเทศลาวเลยโบมีการให้ความสะดวกโตะกับนักท่องเที่ยวชาวต่งศางชาติคือกับว่าจ่องแต่จะปับไม้เงินกันอย่างเดียวโดยเฉพาะโต๊ตกับนักท่องเที่ยวไทยที่แถบจะกลายเป็นเป่าไม้อันดับหนึ่ง ของการปั๊บไม้จากตำรวจลาวโดยสภามนระยานีที่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันที่ได้มีคนไทยจึงนวนหลายเดยมาท่องเที่ยวในปเทิลาวแต่ก็ต้องมาพบเจอกับประสบการณ์ที่เกะเคียงกันนั่นก็คือการถือปั๊บไม้จากเจนาทีตำรวจลาวจนมีคนไทยหลายคนเชิงกับทนบาไว้แล้วมีการออกมาอัดคลิประบายโตกับประสบการณ์ของตนเองในปเทศลาว ซึ่งโตกับผิดการต่างๆนี่เองโกบมไม้ข่มวาตำรวจเลาาจะเป็นขี้กันโมดและคนเล่าหลายคนกกหูกันดีว่ายังมีเจนทีบางคนที่เฮ็ดพิดวินยัยแตโกบมี่ไพทีจะกาออกมาเว่าออมาว่าเมื่อตอบโต้โตกับการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นส่งวางห้คนบางกลุ่มสามารถซวยใสและเอาเงินน้ำหนักทองเทียวเศร้าต่างศาสจนกลายเป็นเรื่องปกติในสื่อประจำวันในสังคมลรา แต่เจนเดฟก,ก็ตามเนื่องจากกระแสดราม่าในสื่อสังคม,มออนไลน์ผ่านทางเสียงของนักท่องเที่ยวไทยดังก้าหนีเอง<ๆ>ก็ได้ฮิไหยทั้งด่านสสสมาชิกสภาแห่งสาลาวท่านนางวาลีเวสพงศ์ขวัญใจปรศชนลาาสสหนึ่งเดียวที่ก่าวเาถึงปัญหาเกี่ยบทุกอย่างในประเทศลราก็ได้มีการยกประเด็นของตำรวจเราที่ยังมีการปับไม้เงินนักท่องเที่ยวเศร้าต่งางศาสร์ซึ่งถือว่าทรงผลกระทบตัวผาพลักการท่องเที่ยวล่าโดย และดวยฮิตนี้เองจึงกลายเป็นการเปิดทางให้คนเล่าจำนวนหลายแห่กันมาระบายถึงการกระทําของตาํารวจเล่าบางกลุ่มที่ยังมีการเอื่อนกินนํากินในปั๊บไม้เงินกันรวมไปถึงการปั๊บไม้เงินโต๊กับนักท่องเที่ยวเศร้าต่างชาติดเสะาะโต๊กับนักท่องเที่ยวไทยจนฮิตให้คนไทยหลายคนโบพ่อใจและภาคกันเบนโบมาเชียวเล่าอีกต่อไปซึ่งจะได้ก็าตามนอกจากการปั๊บไม้เงินของตํารวจท่องเที่ยวเล่า หรือว่าตำหลวจจะละจรเล่าเล้วมาหลาสุดก็ปรากฏมีตำหลวจเล่าแปปั๊บไม่เงินนําคนไทยทีดใดมีการมานอนพักยู่เฮือนผูสาวเล่าแนประเฉลาวโดยเหตุการณ์ดังกล่าวแม่นท้าก็เกิดขึ้นในวันที่ 7, ทเจ็ดกันย่าส่งปัสสาวะ่พานมาเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นยู่บ้านโดนวังโพเมืองปากเงืมนครกข่วรู้วิจันท์หลังจากชีดามีผูเบาไทยเป็นแฟนกับสาวลาวเคยมีการมาเยี่ยมมายามยู่บ้านแฟนและทางเล้ว ในปฏีเหลาเต่จะนได้ก็ตามมาสุดนี่กับปรากฏมีตำรวจจำนวนหลายบุกไปหอดื่นของผู้สาวพรอมนั้นก็มีการยืดพาสปอร์ตยืดบัตรประจำตัวของคนไทยพรอมนั้นก็มีการคูว่าจะปับไม้เงินทั้งไฟทรายและไฟยิงเป็นจำนวนเงินหลายถึงสี่หาหาลัานกีบกันไปเลยจนเฮตเอาทั้งคนเลาวและคนไทยจำนวนหลายเึงกับมางงว่าปฏีเหลาคือมีกฎไม้พิสดารแบบนี้ในปฏีเหลาและพรอมนั้น ก็มีคนไทยจำนวนหลายแห้มาเตือนกันว่าผู้ใดหักซีวิตและทรัพย์สินของตัวเองก็อย่าหามาเชียร์ประเทศลาวหรือวางนอนเคลื่อนคนเล่าย่างเด็ดขาดประกาศถึงนะครับประกาศประกาศนะครับประกาศนะครับประกาศถึงคนไทยนะครับที่กําลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับคนไทยที่กําลังจะไปประเทศลาวนะครับจะไปพักบ้านเพื่อนพักบ้านแฟนพักบ้านญาติที่ประเทศลาวนะครับ คือต้องระวังนะครับว่าจะโดนตำรวจจับนะครับโดนตำรวจจับทีเนี่ยปรับเยอะนะครับหลักหมื่นเลยนะครับหลักหมื่นหลายถ้าถ้าคุณโชคดีก็คือโดนประมาณสัก4ี่ห้าพันนี่แหละแต่แต่ว่าก็ให้ระวังนะครับว่าจะโดนปรับเยอะมากนะครับเป็นบางทีเป็นแสนนะแสนสองแสนนะก็มีนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะคือประเทศลาวเนี่ยมันมีกฎมันมีกฎกฎ,กฎหมายอยู่ว่าห้าม ห้ามบุคคลต่างชาติเนี่ยไปพักในบ้านในหมู่บ้านเขาในบ้านเขาในบ้านไม่ได้นักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวหรือว่าต่างชาติเียคนต่างชาติจะต้องพักที่โรงแรมเท่าน,นั้นไม่สามารถไปพักที่วัดไม่สามารถไปพักที่บ้านญาติบ้านเพื่อนอะไรได้ทั้งนั้นไม่สามารถทําได้นะครับ และโตกับผิดการที่คนไทยจะโนวดหลายถือตำรวจเรลาาป๊อปไม้เงินโบว่าจะเป็นการเดินทางต่างๆไปจนถึงการนอนเพื่อนคนเล้าโก็ถือตำรวจเรลาามาปัป๊บมาจับ ก็ได้คิดให้คนเล่าภาคกันเม้าไอเทนเล็บผมนั่นก็อ่อนวอนตำรวจเล่าให้เศร้าใดก็เศร้าสาอย่าไปปรับไม้เงินนั่คนไทยเลยเล็บกฎไม้อันไดที่ก้นแก่ไขปรับเปลี่ยนก็ควรแก่สาเพื่อผับหลักการท่องเที่ยวของประเทศเราเฮาดังคอมเมนต์ของคนเล่าจะนวดนไลยเด็กกาวาไอเทนตามปฏิทินเขาดี ถถวคนต่างศาสตร์ไพ่ถือเอาเปรียบก็ตตรงขคถูดนั่มไลายๆลเดอร์ขนาดคนเล่านั่มกันเองย่างถือกัโตูในหลายกลณนี้งามนาไดนาดีโนบานีเล่าเปิดเฮยยัง AEC ควรยกเลิกแล้วอันเลียงปั๊บไม้เงินนี้ผูหอดไซไอหอดหันควรมีการปั๊บทัศนคติขึ้นไมเนสังคมเข้าไปหอดไซแล้ว อยู่บ้านคอยก็เป็นื่อกันเอามาใดเต่ยาหายนอนอยู่ในเฮือนมาตนกลางวินแม่นใดส่วนกลางคืนแม่นหายไปนอนอยู่บ้านพักถ้าอยากนอนในเฮือนของตนเองแม่นต้องมีการขออนุญาตนั่งพอบานและต้องมีการใจเงินก่อนโบสันจะมีเจ้าห้าที่มาจับถามมานอนอยู่ในเฮือนเถึงซิมาถืตอตรงตามกฎหมายการโดนขี้เกา่า เขามาเที่ยวล่าซื้อๆเต่กลับมาเหตุแบบนี้มันเสียตัวผับลากการท่องเที่ยวและเสียมเสียปลาเที่าวไปอีกด้วย เจ้านัาที่เล่าเฮาหากคิดเพียสษาเทๆก็บกคคลมีการปั๊บไมใส่โทษกับเขาเจา้าเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวควรตักเตือนแนะนำเขาเพื่อเป็นใบหน้าบ้านเมืองเขาจึงจะบรเวาเจ้าหนักที่เฮาเป็นแนวน,นั้นแนวนี้ให้ได้ยินแต่เขาหยองยอส้มเซยมันจึงจะดีเขาจึงจะมีการบอกโตๆตกันให้ไปเท,ที่ยวปัะเทเล่าเฮา เลนออกจากคอมเมนต์ของคนเล่าแล้วก็ยังมีบุคคลในสื่อสังคมออนไลน์เขาระเถศลาวได้มีการออกมาอาคีบอ่อนบอ้เ้จหน้าที่ลาวยุดเศร้าปับไม้เงินนํานักท่องเที่ยวไทยด่าลาเามาจากทางประเทศไทยสินักท่องเที่ยวมาจากไทยเพราะว่าภาษาเขาว่าเขาจะติดเวลามันดังๆอยู่ในโซเชียลน่ะมีนี้หลายๆเรื่องที่เหตุไทยอันเพิ่นออกไปเ่าว่าเออเจ้าหนักทีล่ลาว์ยังสั้นยังซี่ ปับไหมแนวนั่นแนวนี้บัวสื้อเดือดยังสั้นยังเี่นะในเพชรฟ,ฟังแล้วนเพชรหนะแม่ฟฟน้นนมที่ในเพชรฟก็เป็นคนลาวอ่ายทีแยนประเทศเพราะว่าแต่จะเป็นตำรวจทองเทีย่ยวหรือตำรวจเจราจรม่เพชรฟจากใครนี้มีการพัฒนาอีกตืมให้เว้าว่ากันตืมในการปฏิบัติระเบียบกฎหมายเนยี่ยนุการปฏิบัติกฎระเบียบกฎหมายนี่มันดีนะพวกได้เฮ็ดผิดผูกนั่นก็ผิด ต่ว่าบางเือมันบร่ได้เป็นดังว่าเลยที่ว่าคนมาเว้ามาว่านี่นะเขาจะเข่ามาเขาจะอาจจะบูู้้เรื่องกฎหมายอันบ้านเฮ้าบนเรื่องทางเฮาแบบนีเนี่ยบางเทือเขาจะหัวเขาจะอาจจะไปเศร้ารถจักรไปเศร้ารถทิพย์แล้วเขาจะขี่ในเมืองอาจจะทิพย์ทางลงทางเรือไปทางอันอยากให้เจ้าหน้าที่นีบอกเขาเจ้เอาเพาโอ้ังั้นนึงสิเรื่องเนี้ยนะ่เาบอกเอาใช่ะบมบอยากให้ปับหม่จักคนผิดแตอย่าให้ค่อยว้าค่อยวาน้อเขาเจ้าซวยเหลือขาเจ้า เพื่อให้เป็นหน้าตาประเทศเขาจ้ากลับไปบ้าน,นเขาจ้าเขาจะเสียตำรวจเ่า,เา,เาดีเขาจะกับไปบอกคุณนั้นบอกคุณนี่เข้ามาบ้านะ